ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่ 4 วันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2558 จากวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร และโรงเรียนวัดพระประโทนเจดีย์ ถึงโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ระยะทาง 19.1 กิโลเมตร ทุกช่วงเวลาของทุกวันที่ได้แสดงกตัญญูบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ศิษยานุศิษย์ได้ให้ความสำคัญทุกอนุวินาทีเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญบารมี ให้ต้นทางสวรรค์อยู่ที่ย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ ในการเดินบำเพ็ญสมณธรรมตามรอยพระผู้ปราบมาร เป็นการสร้างโอกาสให้ชาวพุทธทั้งหลายได้เข้ามาเชื่อมสายบุญกับท่าน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน จึงย้ำศรัทธาให้แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่ปรากฏในเส้นทางเดินธุดงค์ จากวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร ไปยังโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้สร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นตลอดเส้นทาง เมื่อชาวพุทธทั้งหลายได้สร้างโอกาสในการสั่งสมบุญใหญ่ด้วยการมาร่วมต้อนรับพระธุดงค์
พระเดินสำรวมดีเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ศรัทธาเลื่อมใสครับ มันเป็นผลดีกับคนที่ ได้พบได้เห็นว่า ศาสนาพุทธเราก็ ยังมีคนที่ดีอยู่ในพุทธศาสนาเยอะ ยังปฏิบัติกันอย่างเงี้ย ดีกว่าปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดี คนที่เห็นทำไม่ดีเขาก็ต้องอาจจะเปลี่ยนใจกลับมาทำทางนี้ได้ ขอให้มีคนส่งเสริม ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ดีครับ พุทธศาสนาเราจะได้เจริญรุ่งเรือง
อยู่หลังพระประโทนนี่เองใกล้ๆ ที่มาเนี่ยแหละใกล้ๆกัน ก็เรามาแสวงหาบุญ อยากได้บุญเยอะๆเวลาคิดดีมันก็ดีทุกอย่างแหละลูกนะ ปลื้มใจเลื่อมใสมากเลยเนี่ย มีบุญส่งเข้ามาหาป้าเยอะๆอยากให้พระธุดงค์มาที่นี่ทุกๆปีหน้าหนาวนะ ลูกอยากแสวงบุญหาบุญกับพระธุดงค์ด้วยเถิด
ฉันก็ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่โทรทัศน์ ก็นึกว่ามาเลี้ยงพระตั้งพันกว่ารูปก็ปลื้มใจก็อยากจะมาเลี้ยง เพราะชาตินี้ไม่เคยได้เจอแบบนี้ ปลื้มใจมาก ก็ขอให้พระธุดงค์ทุกรูปให้บวชนานๆให้อยู่เป็นเนื้อนาบุญของโลกไปตลอดกาลนานอวสานด้วย
บวรพระพุทธศาสนาจะเข้มแข็งได้ บ้าน วัด โรงเรียน ต้องร่วมมือกันปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เยาวชนผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้ปกครองพาลูกหลานมาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธผ่านการเดินธุดงค์ธรรมชัย และทางโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้ครูอาจารย์พาเด็กดีวีสตาร์มาต้อนรับพระธุดงค์ ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา พร้อมที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นอายุพระพุทธศาสนาของสังคมไทย
เห็นเขาติดป้ายว่าจะมีพระเดินธุดงค์ก็มีความที่แบบ กระตือรือร้นอยากจะเห็นมากเพราะว่าเกิดมาในชีวิตก็เพิ่งเจอนี่แหละค่ะที่หนูได้ทำบุญทุกครั้งจะรู้สึกดีตลอดอะค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประทับใจที่สุดในชีวิตที่หนูได้มา นั่งจุดนี้กับพระได้มาเจอพระธุดงค์พันกว่าองค์ ทั้งๆที่ไม่เคยเจอเลยในตลอดชีวิต40ปี ก็ทำให้ชีวิตเราดูดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในรอบๆตัวเราก็ดีขึ้นนะคะ เหมือนส่องสว่างให้เราอย่างเงี้ย
พอได้มาต้อนรับแล้วก็มีความเอิบอิ่มใจนะครับ มันก็เป็นภาพที่แบบสวยงามอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เรา ชาวพุทธได้เห็นแล้วก็ มีความสุขนะครับ ที่ว่ายังมีพระพุทธศาสนาที่ท่านยังดำเนิน ตามรอยพระพุทธบาทของ พระพุทธเจ้าอยู่นะครับเริ่มสายศรัทธาที่ยัง ยังมีที่พระที่ท่านฝึกดี ปฏิบัติดีฝึกดีอยู่บ้างนะครับ อย่างในพระพุทธศาสนานี้นะครับ ก็ยังรู้สึกดีใจนะครับยังมีจำนวนมากถ้าเป็นอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะพระพุทธศาสนาก็น่าจะอยู่กับเมืองไทยได้ไปอีกนานนะครับ
รู้สึกดีใจปลื้มปิติขนลุกหมดเลยเนี่ย นี่เป็นปีที่2แล้วที่พี่มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ รู้สึกดีมากๆแล้วก็คิดว่าคนที่คิดโครงการนี้ เนี่ยนึกนะว่า ถ้ามีความคิดที่ดีมากอ่ะที่ทำโครงการแบบนี้ขึ้นมา ดูสิว่าทุกคนมาเปล่งเสียงสาธุเนี่ยมันทำให้เห็นถึงความ สามัคคีกันที่จะมานั่งเรียงรายกันแดดนี้แล้วก็แดดก็ร้อนเปรี้ยงๆอ่ะใช่ไหมแล้วพี่ ยอมหมดครีมกันแดดเป็นกิโลเลยนะเนี่ย <laughs> บอก อยากได้บุญอยากมีบุญแล้วก็ภูมิใจที่ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ประชาชนคนไทย ที่อยู่รอบๆแถวนี้ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากน่าจะทำต่อๆไปและตลอดไปค่ะ
มาที่เนี่ย3 ปีแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วมีแบบเรามาทำบุญ เราได้ดูอะไรที่ว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ สิ่งเหล่านี้มันจะดีกับสำหรับพวกพี่น้องชาวบ้านทุกท่าน และจะมีความสุขได้เห็นท่านเดินที่เหลืองด้วยสีสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน ปลื้มปิติค่ะปลื้มปิติมากดีใจด้วยบรรเทาจิตใจชาวบ้านให้สบาย แบบบรรเทาให้เป็นอย่างทุกข์เนี่ยกลายเป็นสุข เอาบุญมาให้กับชาวบ้านทุกๆราคาเรือนเลยนะคะ
ปีแล้วก็จะมารับทุกปีค่ะ
อยากให้มีอย่างนี้ทุกปีด้วย จะมารับทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจอะค่ะที่เริ่มมาทำบุญในวันนี้นะคะชาวบ้านรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาทำบุญในวันนี้นะคะพี่ๆได้มาต้อนรับพระนะคะ พี่ก็รู้สึกชีวิตพี่ก็ดีขึ้นมากเลยอะค่ะ เมื่อก่อนพี่ก็ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ชีวิตก็รู้สึกว่าจะแย่ค่ะ แต่ทุกวันนี้พี่ก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเยอะมากอะค่ะ อยากให้มีทำแบบนี้ทุกปี ชาวบ้านจะได้มีโอกาสได้ทำบุญกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากค่ะที่ได้มีพระธุดงค์ท่านได้เดิน เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ทำให้แบบว่าศาสนาพุทธได้คืนกลับมา แล้วทุกคนที่แบบว่ามีจิตใจที่แบบว่าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยท่านได้เห็นพระธุดงค์เยอะอย่างนี้ท่านก็มีจิตศรัทธาค่ะ เพราะว่าพระธุดงค์ท่าน เดินท่านก็ร้อนมีความอดทน เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้จักความอดทนค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า ได้แบบว่าบำรุงศาสนาเป็นศาสนาพุทธของเรา เราก็ต้องรู้จักแบบว่านับถือพระหรือว่าทำอะไรก็เป็นอย่างที่ดีอะค่ะ
ผมก็ประทับใจที่มาต้อนรับพระธุดงค์เพราะผมรักศาสนาพุทธศาสนาพุทธทำให้เราจิตใจสงบทำมาหากินก็ไม่เครียดเลยครับแล้วได้ทำบุญตลอดทุกบุญ ที่วัดเขาจัดเราเห็น พระสงฆ์ได้มาร่วมเป็น ร้อยรูปพันรูปหมื่นรูปเงี้ยเราดีใจครับไม่มีที่ไหนที่ทำได้เหมือน ที่วัดเขาจัดมาครับมันก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเราครับทำให้เด็กเราที่กำลังเรียนมาได้รู้จักศาสนาพุทธโดยวิธีปฏิบัติที่พระท่านปฏิบัตินะครับ เพราะว่าผมว่ามันพระศาสนาพุทธว่าพระก็ต้องธุดงค์นะไปโปรดสัตว์ตามทุกที่ครับ
การที่ได้มาต้อนรับพระธุดงค์ครั้งนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับผมโดยตรงเลยเนี่ยก็คือการทำมาค้าขาย ก็ได้เห็นผลกำไรที่ยาวที่ดีขึ้นนะครับ ทำธุรกิจ ก็ดีขึ้น ก็อยากจะให้มีทุกๆปี เพราะว่า อยากจะให้ทำเป็นประเพณีไปเลยครับ ทุกๆปี เพราะหลังจากปีใหม่มาเนี่ย ก็จะได้มีแต่สิ่งที่ดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไปอะครับ เหมือนเป็นสิ่งที่ดีงามช่วงต้นปีเลยแหละครับโหเห็นในลักษณะเนี้ย ในใจผมก็คอยเตือนอยู่เสมอว่าถ้าเกิด เรามีโอกาสเราก็อยากจะมาบวชและได้เดินแบบนี้สักครั้งหนึ่ง ในชีวิต เพื่อ เอาบุญใหญ่นี้ให้กับ คุณแม่ของเราเอง
รู้สึกยินดีนะครับที่เป็นตัวแทนของโลตัสนครชัยศรีเนี่ยเป็นตัวแทนของโลตัสทั้งประเทศนะฮะต้อนรับพระธุดงค์แล้วก็เราทำอย่างนี้ทุกปีแล้วยินดีมากที่พระเดินผ่านนครชัยศรีแสดงว่า store เรามีบุญบารมีมากนะครับได้ที่ได้เกียรติเป็น store ที่ต้อนรับพระครับอยากให้มีทุกปีแล้วถ้ามีทุกปีเราก็จะรับทุกปีเพราะเราคิดว่าเป็นบุญกุศลมหาศาลนะฮะที่เราได้รับครับ
แค่เสี้ยววินาทีที่ศรัทธาเกิดขึ้นทำให้ใจกลับมาตั้งมั่นด้วยกุศลศรัทธาเป็นใจที่คิดทำแต่ความดี ความคิดเช่นนี้เกิดขึ้นทันทีที่มองเห็นกองพันเนื้อนาบุญแบกกลดสะพายย่ามเดินธุดงค์อย่างทรนงองอาจ แต่สงบเสงี่ยมสง่างามน่าเลื่อมใส และเมื่อศรัทธาที่มีอยู่แล้วกลับมาตั้งมั่นในดวงใจ ย่อมทำให้การหลอมรวมศรัทธาของชาวพุทธทั้งหลายในเส้นทางพระผู้ปราบมาร เป็นดังเกราะคุ้มภัยให้พระพุทธศาสนาคงอยู่อย่างถาวร
วันนี้ได้มาทำบุญโปรยดาวเรือง พระธุดงค์นี่มีความสุขมาก คือดีใจมากชักชวนเพื่อนบ้านพี่น้องมาทุกคน ดาวเรืองนี่ที่พระเขามาแจก ไอ้เม็ดแล้วเราก็มาปลูกกันเอง แล้วเราก็มาเอาผลมาโปรยเนี่ยค่ะ มันก็มีความดีใจอ่ะ ดีใจปลื้มใจที่เราทำของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาทุกปีนะคะ เพราะเราศาสนาพุทธ ถ้าทำได้อย่างนี้ฉันว่าดีมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กรุ่นหลังเขาจะได้ตามเราไปว่าการทำบุญกุศลนี่มันดีกันศาสนาพุทธนะคะ
ปลื้มใจมากครับที่ว่า มีพระธุดงค์เดินมาโปรดสัตว์นะครับ ก็มีความ รู้สึกว่า ดีครับดี ก็คือว่าจะได้เป็นแนวทางให้พุทธศาสนาเดิน ไปทางที่สดใสต่อไปครับ จะไม่มีภาพลบ ในพระพุทธศาสนาอีกแล้วครับ ถ้าทำแบบนี้ มีโครงการดีๆแบบนี้ครับ
วันนี้พระเยอะดีฮะแต่แดดจะร้อนหน่อยไม่รู้สึกร้อนนะฮะ เออถ้ามีพระมาเดินบ่อยๆอย่างนี้เราก็ทำให้เรา ชุ่มชื่นเหมือนกันที่มีข่าวพระเยอะๆพระไม่ดีพระอะไรเนี่ยเพราะก็เห็นพระดีๆที่มาเดินธุดงค์ที่น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาอย่างนี้เขาอาจจะทำให้เขา เปลี่ยนความคิด แล้วก็เห็นความ น่าศรัทธาของพระที่ท่านเดินมาแล้วทำให้เราเขามาเปลี่ยนใจว่าพระดีๆก็ยังมีอีกมากมาย นะทำให้ ศรัทธานั้นกลับเข้ามาในความรู้สึกของเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณโครงการนี้ที่ให้ส่งเสริมให้มีการเดินธุดงค์เพื่อ มาพระมาโปรดญาติโยมถึงบ้าน ขอบคุณมากขอบคุณหลวงพ่อครับ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของโรงเรียนนะครับ ที่ได้พาเด็กนักเรียนมาโปรยดอกไม้ ในธุดงค์ธรรมชัยนะครับ รู้สึก ประทับใจและก็เห็นความยิ่งใหญ่อลังการ นะครับซาบซึ้ง ที่ได้พาลูกๆมาเข้าใกล้กับศีลธรรม เข้าใกล้กับพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้เห็นของจริงได้สัมผัสใกล้ชิดจริงๆนะครับ รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ การได้พาเด็กมาครั้งนี้คือ เขาได้เห็นความสำคัญว่าเราเข้าใกล้ศีลธรรม เป็นการฟื้นฟูศีลธรรมโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอได้มาเห็นการเดินธุดงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับธรรมะ ของที่นี่นะครับ ก็เห็นพระสงฆ์ท่านเดินเป็นระเบียบทุกรูป ได้ทำให้ผมมีความศรัทธามากขึ้นครับ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทำให้ผมศรัทธาและเลื่อมใส เกี่ยวกับความมีวินัยของพระทุกรูปและก็ศาสนาทุกอย่างนะครับ อยากให้10 ประเทศในอาเซียนได้มาเห็นเกี่ยวกับพระธรรมและศาสนาในเรื่องประเพณีนี้แหละครับ มันน่าจะน่าสนใจและดึงดูดให้มีผู้เลื่อมใสมากขึ้นครับ
ธรรมยาตราในเส้นทางพระผู้ปราบมาร ย่ำความบริสุทธิ์ให้แผ่นดินไทย ทำให้ชาวพุทธทั้งหลายเกิดความรักหวงแหนพระพุทธศาสนา เป็นการประสานศรัทธาผู้คนทุกวัยไว้ด้วยกัน ประจักษ์พยานมีให้เห็นตลอดเส้นทาง เมื่อผู้ปกครองพาลูกหลานมาโปรยดาวโรย ครูอาจารย์พาลูกศิษย์มาเรียนรู้ประเพณีในพระพุทธศาสนา เจ้าของกิจการและลูกจ้างชักชวนกันมาต้อนรับพระธุดงค์ การที่บุคคลทั้งหลายตั้งมั่นในคุณธรรมความดี จึงทำให้การประสานสามัคคีครั้งยิ่งใหญ่ของชาวพุทธเกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้บุญ แล้วก็ให้พนักงานของบริษัททั้งหมดให้หยุดพัก ให้เพื่อมาต้อนรับพระธุดงค์ที่กำลังเดินทาง แล้วก็ได้มีการบอกต่อกันเรื่อยๆไป ก็มีความรู้สึกที่ดีดีอ่ะถ้ามีต่อไปหรือปีต่อไปถ้ามีผ่านมาก็จะยิ่งดีดีมาก
ตั้งใจจริงแล้วจะหยุดงานครึ่งวันครับภาคเช้าก็จะมาทำงานภาคบ่ายก็จะเปลี่ยนชุดมาต้อนรับ พระธุดงค์นี่แหละครับครับก็รู้สึกปลาบปลื้มอิ่มบุญครับถือว่า อิ่มอกอิ่มใจครับได้ทำบุญในครั้งนี้ปลาบปลื้มด้วยกันทั้งหมด ทั้งลูกน้องและจนถึงเจ้านายครับบุญ ที่ได้สั่งสมครั้งนี้ก็น่าจะส่งผลไปจนถึงเจ้านายบริษัทเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้านะครับ
ก็มีความรู้สึกเหมือนขนลุกอะค่ะพี่แล้วก็ จะมีวันนั้นรู้สึกจะมีใบปลิวมาแจกแล้วก็มีแล้วก็อ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ว่าจะมีธุดงค์ผ่านมาทางนี้ก็เตรียมตัวกันนะคะก็รู้สึกว่าโชคดีแล้วก็ ดีใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาทำอย่างนี้ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปในทุกทุกปีเพราะคนส่วนใหญ่คนเมืองกรุงส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสได้ทำบุญอย่างนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เราได้มาต้อนรับพระ มากๆในเวลาไม่กี่ชั่วโมง อยากให้ทุกคนได้บุญแล้วก็ต้องการให้เห็นภาพดีๆอย่างนี้ทุกปี จะรู้สึกว่ากิจกรรมของวัดธรรมกายเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพุทธศาสนาและสอนให้คนมีความรู้ทางด้านพุทธศาสนาจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ พนักงานเป็นคนที่มี มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะมีความเข้าใจในเรื่องของ การเป็นชาวพุทธนะคะ ก็ต้องขอบคุณหลวงพ่อนะคะแล้วก็ คณะทำงานของวัดพระธรรมกายทุกๆรูปทุกท่าน เพราะว่าถือว่าถึงเราจะเป็นโยมอะค่ะเราก็ดูวิธีการบริหารจัดการของวัดธรรมกายในทุกเรื่องติดตามมาตลอดนะคะแล้วก็ค่อนข้างชื่นชมแล้วก็เอาเป็นแบบอย่าง
รู้สึกเหมือนเป็น เหมือนเราชาวพุทธอะฮะแล้วก็เหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวคือ ร่วมมือร่วมใจกันมาโดยแบบ ไม่ได้นัดหมายหรือว่ายังไงเนี่ยคือมันก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์นะครับด้วยอากาศที่ร้อนนะครับ คือมันร้อนอยู่แล้วฮะแต่พอพระท่านเดินมาแล้วมันเหมือนกับมันทำให้เรา รู้สึกจิตใจเย็นลงแล้วมันทำให้เหมือนอากาศเย็นลงไปโดยอัตโนมัตินะครับก็ทั้งปลื้มใจและทั้งมีแรงศรัทธาแหละครับทั้งสองอย่าง ครับแล้วเราเป็นชาวพุทธด้วยฮะก็รู้สึกดีครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญของทางตำรวจเราด้วยนะครับได้มีโอกาสเจอแล้วก็ทุกปีผมก็ดูนี้ทุกปีนะครับได้เจอแล้วก็เห็นบรรยากาศที่ว่า มีความศรัทธาของประชาชนศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผมเป็นตำรวจคนหนึ่งที่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญด้านจิตใจนะครับก็จะทำให้มีพลังในการทำงานถึงจะต้องออกมาดูเรื่องการจราจรมาดูพระนะครับทุกองค์นะครับที่เดินผ่านไปเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยเราก็ได้บุญแล้วกิจกรรมอย่างเงี้ยมีปีละครั้งสุดยอดนะครับเพราะว่าอยากให้ชาวพุทธที่นับถือนะครับ พุทธศาสนาเนี่ยนะครับสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับให้ยันลูกยันหลานนะครับแล้วเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราท่านไม่ต้องไปอะไรฮะท่านมาแค่รับพระองค์นะครับ นะพระสงฆ์แต่ละต่างเนี่ยมากันทั่วประเทศใช่ไหมครับเนี่ยฮะตั้งพันกว่ารูปเนี่ยเป็นสิริมงคลที่สุดของครอบครัวแล้ว
ทุกช่วงเวลาของวันนี้ที่ศิษยานุศิษย์ได้ให้ความสำคัญทุกอนุวินาที เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญบารมี ได้ย้ำศรัทธาของชาวพุทธทั้งหลายให้แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา และย้ำถึงความสำคัญของเส้นทางพระผู้ปราบมารให้ชัดเจนในความทรงจำสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นอีกหนึ่งวัน เมื่อพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญใช้ย่างก้าวอันทรงคุณค่าเชื่อมศรัทธาของญาติโยมไว้ในเส้นทางเดินธุดงค์ จากอำเภอเมืองนครปฐม ไปยังอำเภอสามพราน ที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมได้สำเร็จสมความตั้งใจ
มีความรู้สึกว่าได้ทำบุญกุศล ได้ร่วมบุญกุศลกับพระธุดงค์ซึ่งเป็น พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แล้วก็ ปิติมากเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าชาติเนี้ยไม่เสียชาติเกิด เป็นบุญมหาศาลสำหรับ ทุกคนที่มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาค่ะ อยากให้มีการ เดินธุดงค์เงี้ยทุกๆปีนะคะ ญาติโยมชาวพุทธจะได้มีโอกาสได้ร่วม ปฏิบัติบูชาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานสำหรับเด็กๆก็ได้เห็นรูปแบบของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สืบต่อพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไปนะคะ
初めてこういう行事に会いまして、もうただただびっくり。仏教の国、お坊さんを大事にするんだなっていうような、大変感激しました。お坊さんのおみ足も洗わせていただきまして、私が大変いいことをしたような気持ちになりまして、いい気持ちです。今日はありがとうございます。
When I see all these monks walking and all these people that are cleaning the monks' feet, I really feel warm inside and it makes me feel good because it makes me have a sense of Thailand being my home. It makes me feel safe and it makes me feel happy. Buddhism is really, really a calm religion and no war, no fighting. Everything's just calm. When I see these monks walking, I feel like something like this should happen all around the world.
ย่างก้าวโดยธรรมยาตรา ย้ำเป้าหมายในชีวิต และย้ำถึงภารกิจที่ต้องร่วมกันสืบสานในการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 4 ที่เข้าใกล้ความสำเร็จเข้ามาทุกขณะ วันเวลาที่เหลืออยู่ในระยะทางที่เหลืออยู่ จึงต้องทำให้ดีกว่าดีที่สุด ในการแสดงกตัญญูบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ให้บุญบารมีที่บังเกิดขึ้นในเส้นทางแห่งการค้นพบวิชาธรรมกายและการปราบมารของท่าน ช่วยคุ้มครอง คุ้มภัย ให้ความสงบร่มเย็นบังเกิดขึ้นในสังคมไทยที่อยู่ภายใต้ร่มธรรม